กระปุกแบบนี้กับคำถามของหญิงสาว นานมาแล้วมีหญิงสาวชื่อ ขวัญตา ผู้หลงใหลในกลิ่นหอมของสมุนไพร ขวัญตากำลังคิดออกแบบผลิตภัณฑ์เพื่อจำหน่าย และตั้งใจจะใช้กระปุกใบนี้เพื่อบรรจุสมุนไพร แต่เธอมีคำถามหนึ่งติดอยู่ในใจ
จะหุ้มกระปุกยังไงให้สวยที่สุดให้คนอยากซื้อนะ
เธอคิดไม่ออกจึงเดินทางไปหาผู้ชายคนหนึ่งชื่อ เชษซึ่งเปิดร้านพลาสติกแบ็ก2015 อยู่ใกล้ๆบ้านของเธอ ขวัญตายื่นกระปุกให้เชษแล้วถามว่า
ถ้าท่านเป็นข้าจะหุ้มกระปุกนี้ยังไงให้คนอยากซื้อ ช่วยแนะนำข้าที
เชษกล่าวว่า
เจ้าก็ต้องหุ้มมันด้วยฟิล์มหด PVC จากที่ร้านข้าสิทำง่ายๆ ขั้นตอนไม่ยุ่งยาก ข้าจะสาธิตให้เจ้าดู เริ่มต้นด้วยการ สวมจากบนลงล่าง เป่าด้านที่เปิดก่อน แล้วไล่เป่าไปรอบๆจนตึง เพียงเท่านี้ก็เป็นอันเรียบร้อย ใช่แล้วต้นทุนไม่แพงด้วย
ขวัญตายิ้มแล้วพูดว่า
ง่ายจังกระปุกฉันสวยมากด้วย
เชษผู้เสริมว่า
ถ้าเจ้าต้องการหุ้มกระปุกของเจ้าด้วยฟิล์มหด PVC ก็สามารถติดต่อข้ามาได้ที่โทร 0851622120 หรือแอดไลน์มาที่ @pofpvc หรือเข้าชมสินค้าอื่นๆ ได้ทางเว็บไซต์ plasticbag2015.com
ขวัญตายิ้มแล้วพูดว่า
ขอบคุณท่านมากแล้วข้าจะติดต่อท่านอีกครั้งเมื่อผลิตสินค้าเสร็จ
และแล้วสินค้าของขวัญตาเพียงไม่นานก็เป็นที่รู้จักในระดับตำบลอำเภอและส่งขายไปทั่วประเทศ